ค่ะ เมนูพิเศษของเราวันนี้คือ ข้าวมันกุย
ข้าวมันไก่ต้ม
ข้าวมันไก่ต้ม
ไม่ใช่ต้ม
เดี๋ยวนะ ข้าวอยู่ไหน
อลังการงานสร้าง
ข้าวอยู่ไหน ปากกามาวง เยอะมาก แบบจุกๆ เลยค่ะ เออ ดูออเดอร์วันนี้นะคะ อิ่มค่ะ
ยังไม่พอ เติมอีก
เออ เติมเข้าไปอีกค่ะ คือให้เยอะมากเนาะค่ะเนาะ อาหารสะอาด รสชาติอร่อย ราคาไม่แพง คือเยอะมาก เยอะมาก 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 ให้ดูใกล้ๆ เนาะค่ะเนาะ
จะเยอะไปไหน
จะเยอะไปไหน อิ่มจัง
สมชื่อค่ะ
ใช่ สมชื่อค่ะ คือเยอะมาก แทบจะไม่เห็นข้าวเลยเนาะ ให้เยอะจริงๆ น่ากินมาก
น้ำจิ้มอร่อยเวอร์
ถูกต้อง